ครับตอนนี้ นะฮะมาแล้วไปเลย เพิ่งมาได้ถ่ายครับนี่ เป็นคันเก่าดัมกรีนครับนี่ เจ้าโกเบโก้ คันนี้ Che Chef ก็ไป อาจจะเป็นงานแรกหรืองานที่สองนะเพราะว่า ถ้าดู แบบสดๆก็อาจจะมีสะดุดนิดหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอชัดๆไปฝากอีก คลิปหนึ่งครับนี่ การก่อเก่าของเสียจรุย จรุยได้ขุดครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งครับวันนี้กลับมาดัมกรีนกลับมาโดย มีรถแบ็คโฮกลับมาด้วยไม่ใช่เฉพาะมารถดำนะครับ เอารถแบ็คโฮมาด้วยมาขุดบ่อเดิมนี่แหละ สุดยอดครับนี่คือ การพัฒนาในการทำงานครับนี่ เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยตอนนี้ได้มาเพิ่มแล้ว นี่ฮะ รอลุ้นคันใหม่ของสิงห์หนุ่มค่ะนี่ หลังจากถ่ายทอดโกเบโก้ให้ดัมกรีน รอ แต่ก็น่าจะก็น่าจะถ่ายเยอะอยู่ <laughs> ขุดดินก่อนค่ะนี่ทิ้งเทไกลๆเลย นี่วันนี้ก็ผู้ ครับนี่ หลุดไปสักพักแล้วครับนี่กลับมาคืนแล้วฮะคนหาย นะครับจะเปิดทางลงก่อนครับตอนนี้จะมาขุดดินด้านล่างหน่อย มาสักครู่ก็หมุนติ้วติ้วติ้วครับลืมเปิด hotspot ครับนี่ ขออภัยด้วย เก่าสิงห์หนุ่มใหม่ดังขึ้นครับนี่ นี่ยังเจ๋วแหววอยู่ครับนี่ จัดให้โดย สอแสบสลักได้ครับนี่งานนี้งานขุด โน เออถ่ายคลิปก่อน เน็ตไม่มาหาตะกี้ ถ่ายเครื่องไหนก็ได้ อันนี้แหละ แป๊บนึง อ่ารอครับ น่าจะนานอยู่ครับ เราไปดู ของพี่สวัสดีครับ พี่เร็วเถอะ <laughs> คือมาเปลี่ยนคันเร็วเถอะ คันขายแล้วใช่ไหมแกเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเมื่อวานล่าสุดมอสุดท้าย โอ้เจ้าแคท ไปถ่ายบอสุดท้ายครับ เนี่ยเปิดทางลงก่อนครับนี่เดี๋ยวไปอยู่เปลี่ยนมุมมองมาฮะ พี่เสียบซอสเสียบสลักได้ครับ ตรงนี้ยืนมุมนี้ตั้งนานนะฮะลมพัดเย็นดีเลย เย็นจ้อยๆเลยฮะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าวิ่งที่กี่ สามคันหรือเปล่ามีรถพี่มิมรถดำกินแล้วก็ ยังไม่มาให้ไกลเลย ไปลงนะฮะเปิดทางพี่มิมบอกว่าให้ เสียดายดินข้างบนฮะ ให้เปิดทางนี้หน่อยเอารถดำลงไป ยังไม่มาฮะรถก็จอดอยู่ตอนนี้ต้องโคยไปทีละนิดฮะทีละนิด ให้ครับขอบคุณเวที เยี่ยมเชดำกินกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าตั้งชื่อทีมอะไร เจ้าโกเบโก้ นี่ฮะมาจากสิงห์หนุ่มการโยธาครับ